สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งดักปลากระทิงคือเก่านะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาในรูปแบบใหม่นะครับ คือจังหวะนี้นะครับ มันเป็นหน้าหนาวเนาะนะครับ ปลากระทิงมันสิลงวัง เดี๋ยวแก้ก่อนแป๊บนึงนะครับ ปลากระทิงมันสิลงวัง วิธีใส่เฮาก็สิเปลี่ยนไปนะครับ หลังจากที่ก่อนที่มันสิหนาวนะครับ ผมเคยบอกพี่น้องว่าบ่เกิน 2 วาข้างฝั่งเนาะนะครับ 2 วาข้างฝั่งใส่เลยนะครับ ถืกแน่นอน น้ำไหลๆ ริ้วๆ นะครับ แต่ตอนนี้ปลาลงวังนะครับ อยู่ข้างฝั่งสิบ่มีปลากระทิงแล้วนะครับ มันสิมีช่วงรอยต่อคือ อยู่ข้างฝั่งแน่ อยู่กลางวังแน่นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยปลายพฤศจิ มันก็สิอยู่กลางวังโดยเฉพาะเลยนะครับ อยู่เลาะๆ ขอนเลาะๆ ตอ เพราะฉะนั้นแล้วเราต่อเชือกประมาณ 4 วานะครับ 4 วา 5 วาก็แล้วแต่ความลึกของหมายเนาะ แล้วก็ถ้าพี่น้องท่านใดที่ได้ลอบขนงเหล็กไปนะครับ แช่น้ำลอบไว้ก่อน เอาลอบแช่น้ำไว้ก่อนแล้วจั่งค่อยไปใส่นะครับ มันจั่งสิจม ส่วนขนงไม้นะครับ เราต้องเอาหินถ่วงนะครับ เพราะว่ามันสิจมยาก นั่นล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันมื้อนี้ ใส่ทั้งเบิดเก้าหลัง <laughs> เวลาใส่หลายๆ มันสิบ่คือใส่น้อยนะครับ มันสิเป็นหมายสงสัยแหน่ หมายมักแหน่ หมายสงสัยแหน่ ประมาณเนี้ยนะครับ มันสิบ่เป็นแบบ คือเฮาใส่น้อย เฮาสิคัดเลือกเอาเลยนะครับ ใส่น้อยคือเอาน้อยๆ เน้นๆ แน่นๆ <laughs> นะครับ แต่ว่าเฮาใส่หลาย เฮาสิสามารถใส่หม่องเฮาสงสัยได้เนาะ แล้วก็ไปลุยกันครับ มาเบิ่งหลังแรกกันเลยครับ หนึ่ง สอง สามโต สามสี่โต <laughs> สี่โต บ่ใหญ่ปานใด หลังนี้อยู่ตรงหัวโค้งครับพี่น้อง ข้างล่างนี่บ่มีขอน <laughs> แต่ว่าดินแก่นดีนะครับ เป็นตาปลาอยู่ดี เบิ่งกัน โอ้ มันสิบ่ถืก ถืกอยู่ เหมือนวางถืกฟังก์ชันนะครับพี่น้อง มันบ่ลงนอนวัง ได้อยู่ ได้อยู่ เริ่มตรงแล้วครับ ได้ปลาแดงตัวหนึ่ง ได้เรื่องแล้วพี่น้องมื้อนี้ สิ่งที่ผมย้านอย่างเดียวในการดักกระทิงแบบนี้ <laughs> คือตอนเนี้ยน้ำมันบ่ได้ลงอยู่ในโกนสักนะครับพี่น้อง มันยังเจิ่นอยู่ หนึ่ง มันลง ลอบลงไปนอนในจังหวะที่อยู่ฝั่งชันนะครับ มันสิบ่ดีปานใด แล้วก็สอง ข้างพุ่มไม้ <laughs> พี่น้อง ถ้ามันข้างพุ่มไม้นี่จบเลยนะ กับฝั่งชันนะครับ มาเบิ่งหลังนี่ต่อครับ แตก <laughs> พี่น้อง โอ้ มันยังยั่งให้อยู่ สองตัวอยู่ เว้ย ลอบผุเว้ย พี่น้องเอ้ย หลังต่อไปนะครับ ถือคู่ไว้ โอ้ ตัวเดียว บักเอิกตัวเดียวเลย ผู้เดียวเลย <laughs> บ่ให้หมู่เข้านำเลย แตกอีกแล้วพี่น้องครับ สองอันอยู่นี่ เนาะ <laughs> พี่น้องเพิ่นซ่อมแล้วครับ ต่อมานะครับ พี่น้องครับ <coughs> บ่เนี่ย ดินมันพังลงปีกายนะครับ <laughs> มันพังลงมาจากหั่น มากองกันเอเลียดอยู่นี่ บ่ฮู้ว่าลอบสิไปติดไม้หรือเปล่านะ มาลุ้นกันเลยครับ อื้อหือ อื้อหือ <laughs> ตีพุงไว้พี่น้อง โอ้ โอ้ ใส่ง่ายบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับ บ่ต้องโดดลงขึ้นลงเรือยากนะครับ แต่โตบ่ใหญ่ปานใด ใส่ง่ายคักบัดนี้ เป็นไดบัดนี้ โอ้ ขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs> ขึ้นแล้วครับ เลยครับ เหลืออีก หนึ่ง สอง สาม สามหลังสุดท้าย โอ้ โอ้ เรือกาย ฮัลโหล สามโตหลังนี้ หลังที่เท่าใด <laughs> หลังที่ 8 นะครับ บ่ได้มัดหยังเลยนะครับ ปล่อยลงกลางวังเลย อันนี้กลางอีหลีนะครับ ผมบ่ได้มัด บ่ได้มัดป้อม บ่ได้มัดทุ่นไว้กับอีหยังเลยนะครับ ปล่อยเลย มาเบิ่งกันว่าแบบเนี้ยมันจะโอเคบ่ บ่ถืก <laughs> มีแต่กุ้งพี่น้อง เอ๊ะ จั่งใดวะ มีแต่กุ้ง ถ่ายแล้วครับพี่น้อง ปลากดน้อยตัวหนึ่ง คืนป้อมแล้ว ได้ตัวเดียว
เออ มีตัวเดียว
นี่พี่ ของแท้เขาอยู่ข้างล่างพี่
ขี้ไก่เดือนอยู่อันห้วยค้อบ่
เอาพลิกขึ้นมาเลยแม่ ตัวใหญ่ๆ ตัวโซ่
เห็นไหมว่า นี่แหละ
เอาเทให้เบิ่งนะ เซียนแห เซียนแหได้แต่สะออนนาเนี่ย
นานี่เซียนแหยอมแพ้
เอ้ย ได้แต่สะออน
อุ้ย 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 อุ้ย
ตำเขาลงมันลงท่ออีก
ต้มให้กินแม็กโตนะ โอ้
เนี่ย
ต้มจะไปใส่ผักอีตู่ไทยไปเบิด
เช้านี้ประมาณโลกว่าๆ เกือบ 2 โลแล้วมั้ง
เกือบ 2 โล
สองหมกดูดอก เครื่องปลากดปลาแดงน้อย
ได้ตัวเดียว 300 กว่าบาท